สวัสดีค่ะ พวกเรามิไลมิไลค่ะ
มิไรมิไรค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน
เรนไอโนมิไรนะคะ
เรนไอโนมิไลค่ะ วันนี้เป็นไงคะบ้างคะ
ชมพู
เรามาในธีมชมพูดำนะคะสำหรับเพลงซิงเกิลที่ 2 ของพวกเรานั่นเอง
อ่า ชื่อว่า
90 Days แล้วก็วันนี้พวกเราน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ
เซอร์ไพรส์อะไรนะ
ถ้าอยากรู้นี่ต้องดูให้จบคลิปนะคะ จะได้รู้ว่ามีเซอร์ไพรูส์อะไรบ้าง
ถ ก แล้วยังไง 90 Day มันเป็นยังไง
90 วันเนาะ ตอนนี้เราจะได้ผ่านวันที่ 91 ไปด้วยกันแล้ว ไม่หรอกจริงๆ ไม่ใช่ 91 หรอก จริงๆ มันจะเป็น forever เพราะว่าเราผ่านวันที่ 90 ไปแล้ว พอ 91 ปุ๊บ มันก็จะเป็นตลอดไป เสียง วันนี้พวกเรามีกิจกรรมกันเยอะแยะเลย
ใช
เดี๋ยวก็พาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่า
่
ไปดูกันเลยดีกว่า
หนูสู้ๆหนูจะสู้ๆ
มิกกี้ไม่สบายแต่ว่ามิกกี้ก็จะขึ้นมิกกี้สู้ๆเป็นกำลังใจให้ด้วย
เพราะว่าเป็นงานเปิดตัวซิงเกิล2เราต้องอยู่ให้ครบค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ พร้อมที่จะไปขึ้น stage กันหรือยังคะ หนู
<laughs>
ทาดาจบไปแล้ว มีเพลง cover เพลงใหม่ด้วย ต่อไปเป็นกิจกรรมฟรี high touch นะคะทุกคน หรือว่าใครที่ไม่ได้มาเดี๋ยวเรามา high touch กันผ่านออนไลน์ 1 2 3แปะไปดูกันดีกว่า
อยู่ข้างกัน Here we go แม้ใครกำหนดให้เราได้มารักกันขอเรามุ่งไปต่อกับวันพรุ่งนี้อยู่ด้วยกันแต่เราต้องทน รักเราจะไปได้ไกลถึงจุดไหน
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในช่วงเซ็นโปสเตอร์เพื่อนๆกำลังขมักเขม้นในการเซ็นโปสเตอร์ส่วนอลิสที่ยังว่างอยู่ก็เลยนั่งถอนหายใจเล่นๆ แล้วก็นั่งทำตาเหล่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทุกคนกำลังสนุกสนาน มีแรงกันสุดๆเลย เย้ เฮ้ยยังไม่ถ่ายหน้าขวา สวยด้านซ้าย สวัสดีค่ะพวกหนูนะคะกำลังอยู่ในงานพวกเรา สวยด้านซ้ายด้านเดียวค่ะ ก็เลยจะคุยแบบนี้ โอเค
ไม่คาดหวังกลัวกับช้ำใจ no no จะไม่มีใครมาแทนเรา We are อยู่ข้างกัน Here we go แม้จะบอก
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับงาน Ren Ai no Mirai เป็นยังไงบ้างคะ แบบทุกคนคงได้ดูจนจบคลิปแล้วใช่ไหม ชอบเพลง 90 Day เวอร์ชันภาษาไทยของพวกเรากันไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบมากเลย
ชอบพี่แพ้ครับ
ระหว่างดู stage ของพวกเราอย่าลืมใส่แว่นออฟตัสแว่นกรองแสงสีฟ้าที่ช่วยลดอาการตาเมื่อยตาล้าด้วยนะคะ ตอนนี้มี collab กับ Spy Family ด้วยนะคะ แว่นน่ารักมาก
น่ารักเหมือนพวกเราเลย
ใช่น่ารักกว่าพวกเราอีก
ไม่ค่ะพวกเรา
คนนี้ก็
โดนแยกซะละ
แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
มีปุ่มอะไรก็กดให้หมดเลยนะคะยกเว้นไม่กดทีเดียวยกเว้นปุ่ม
กดทีเดียวนะ กดทีเดียวนะ
dislike ไม่ต้องกดนะคะ
กดด้วย
วันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่โหเช้าเย็นๆเลยเนาะขอบคุณจริงๆค่ะที่มาแบบเติมเต็มเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรานะคะ
ใช่
ส่วนวันนี้พวกเราMiraiMiraiก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไป